ด้วยการจุดพลุนะครับผมอันนี้อันนี้
จุดทุจุดทุ
อันนี้อันนี้คือพลุฉลองของเรานะครับผมที่เราจะเอาพลุนี้ไปฉลองครับ
งบน้อยงบน้อย
แต่งบน้อยนะครับผม ฉลองครับ โอเค โอเค
ได้ยินมาเนี่ย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะไปทำการแกล้งไอ้เต้ยกันนะครับผมไอ้เต้ยมันก็อยู่ที่หอนะครับเราก็จะไปทำการแกล้งแต่ก่อนที่จะไปแกล้งนะครับผม อยู่กับน้องปาล์มครับน้องปาล์มเขาจะมาวิ่งครับ ก่อนที่จะไปแกล้งต้องวิ่งครับผม วิ่งไปแกล้งโอเค วิ่งให้ทุกคนดูนะครับผม อ๋อดูดูลุงลุงครับ เราเล่นเราเล่นเฮ้ยไฟดับไอ้เหี้ย
หมายัดไม่
เราก็จะไปดูน้องปาล์มวิ่งนะครับผมวิ่ง
เอาดูดิยาม
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา <laughs> มึงกลัวตำรวจเหรอ มึงกลัวตำรวจเหรอเน็ตหลุดได้ไงไม่หลุดไป
ใช้เน็ตแกอยู่ว่า
ไปไหนเนี่ย ไปเลยเหรอวิ่งเลยเหรอ
วิ่งกันเหรอ
ฮัลโหล
วิ่งเลย
เออนักวิ่งมันต้องอย่างนี้แน่
ฮัลโหล
เดี๋ยวก็คนมองเต็มเลยเฮีย เมื่อกี้เขามอง
พูดแบบเหนื่อย
เหนื่อยก็ขึ้นดิ
วิ่งต่อไปครับวิ่งต่อไป
ผมอยากเป็นนักวิ่งครับเอาดิเอาดิบอกเขาดิเดี๋ยวเขาไม่รู้ เอาเร็ว
อยากเป็นนักวิ่งต้องวิ่งนี่ฮัลโหลรอเลย
เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
กูเหนื่อยวะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวเราเลาะไว้เลาะเลาะได้เราเลาะได้เดี๋ยวรอชุดนี้ไปปุ๊บเราก็ออกเลย นะพอชุดนี้ไปแล้วแล้วเตรียมตัว
เฮ้ยนักวิ่งนักวิ่ง
สภาพ
ซ้อมซ้อม
แสดง
ทำไมอ่ะเอากูอยากเป็นนักวิ่งอ่ะ
เฮ้ยยีด
กูอยากเป็นนักวิ่ง
ไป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  ดูรถด้วยจี๊ด ดูรถด้วย ข้างหลัง
นี่ครับนักวิ่งระดับประเทศ
ผมอยากเป็นนักวิ่งครับ ผมอยากเป็นนักวิ่งครับ
อย่า
ทั้งร้านอ่ะ ทั้งร้านอ่ะพี่ยาม
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไง
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหอของไอ้เต้ยนะครับเขาเรียกว่าหอดีแท็กในจังหวัดพิจิตรนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับ ด้วยการจุดพลุนะครับผมอันนี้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 คือพลุฉลองของเรานะครับผมที่เราจะเอาพลุนี้ไปฉลองครับ
จุดทุจุดทุ งบน้อยงบน้อย
แต่งบน้อยนะครับผม ไปไปมันเที่ยวหามันก็ฉลองหน่อย
อย่าดัง
เช็คดูเช็คเช็คดูก่อนว่า คุณเต้นถ่ายอยู่ป่ะนะ
ถ่าย
เดี๋ยวเราต้องเช็คดูก่อน
ไปตรงไฟดิ
ว่าเอาไปตรงไฟไปตรงไฟ
เห็นเห็น
มาแกล้งพี่ที่หอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะต้องเช็คดูก่อนนะครับว่าว่ามันว่ามันเปิดประตูหรือเปล่าเพราะเพราะถ้าถ้าเกิดว่ามันปิดประตูต้องต้องส่งคนไปเคาะก่อนเหมือนคล้ายๆว่าพี่ครับพี่สั่งของได้ไหมครับ อ่าแล้วเราก็ปุ้งเฮ้แล้วเราเราก็
เก็บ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 
เย้ แต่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 เฮ้ แต่แต่เวลาเราดีใจอ่ะเราเราเรา เราต้องช่วยกันดีใจนะดีดีใจแค่เสียงนี้นะเย้ แค่นี้พอ
เป็นไงล่ะ
เย้ เอาร่วมดีใจด้วย
เสียงดัง
อย่างนี้
มีสะพายตั้งกี่ชั้น
ชัดอะไรวะน่ะ
ไม่เสียเลย
ไอ้ที พอเราพอเราเราต้องพูดเข้าไปเลยนะแล้วก็ถ่ายกู เดี๋ยว เดี๋ยวต้องปิดห้องก่อนจะเสียงดัง ไม่ใช่ห้องนี้ไหม ไอ้เตยอยู่วะ แล้วที่นี่ใช่ห้องไอ้เตยวะ
โว้ยสวยแล้วหมายเล็กไม่
เออจะมาแกล้งมัน มีชาร์จอยู่ปะ มีชาร์จอยู่ปะ
เออไอ้แจ้งเกียร์
ไม่มี รุ่นไปไหน
นานยังเอาไปอ่ะ นานแล้ว
ริมน้ำเหรอ โทรหามันดิโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาที่หอมาแล้วแต่เสือกตัวมันไม่อยู่นะครับผมเราก็เลยไม่ได้ทำการแกล้งมันนะ เสียดายจริงๆเนี่ยไม่นั้นนะสองห่อเนี่ยนะ เต็มอายะ
แล้วเราก็ต้องเก็บใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บคืน แล้วเราจะมากันอีกวันไหนก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย แต่คลิปนี้ก็ลงลงจะลงให้ทุกคนดูลงลง เมื่อกี้ไปวิ่งมาโอ้โหปวดขาแล้ววิ่งแค่นั้นอ่ะเฮ้ยวิ่งแค่นั้นเนี่ยตึงๆนะเนี่ย
สาม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยววันหลังจะจะไปนี่จะไปเป็นอันนี้ เป็นไอ้เขาเรียกอะไรเฮ้ยเขาเรียกอะไรเกม Free Fire เขาเรียกนักรบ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 
สงครามสงคราม
มีหมวกมีกระทะมีอะไรพวกนี้น่ะนะเออเดี๋ยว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 ไฟหน้าเดี๋ยวไปดูไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไร
ยืนก็ยืนยืนไม่ได้เออยืนในกล้องไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยได้ไอ้นี่นั่นแต่มึงแต่มึงแต่มึงอ่ะมันจะกวนตีนในนี้
กูทำละ
ทำไมวะ
มันทำได้ไง
เอา
เอ้ยกูว่าแล้วไง
กูทำละ
เออมึงมึงทำอะไรสักอย่างเนี่ยมึงด้วยมึงไม่ปกติหรอก เออโอเคเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรากลับแล้วเราถ่ายต่อแล้วจะมีคลิปต่อถ้าเกิดว่าเรากลับแล้วไม่ไม่มีคลิปต่อแสดงว่าเราไม่ได้ถ่ายโอเคก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยขอบคุณครับผม
วัยรุ่นนะ เหรอ ดีไหมเนี่ย โหล โหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ดังดังดัง
ฮัลโหล
เอ้า ตายคนเดียวโถ่
ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลแกถ่ายอยู่ริมๆหน่อยรถจะตายฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยคน
เฮ้ย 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 ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
ตายไม่ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง หนึ่ง